ถามอาจารย์ว่าถ้าเกี่ยวกับธนาคารในไทย ผมเห็นการเงินและภาษีจุฬาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ ก็คือหมายถึงว่าการเรียนต่อ การเรียนต่อเนี่ยในสาขา การเงินแล้วก็สาขาภาษีจุฬา
ก็แน่นอนครับถ้าเกิดคุณมอง ในเรื่องการทำงาน law firm สาขา กฎหมายการเงินเนี่ย ก็จุฬาก็เด่นสุดอะ ก็มีที่จุฬาที่อื่นจะมีเป็นภาษีใช่ไหมจุฬามีภาษีกับการเงินซึ่งเป็นคนละอันกันนะครับอ่าฉะนั้นแน่นอนคือตอนนี้ถ้าเป็นสาย law firm อ่ะเขาจะมองเรื่องการเงินกฎหมายการเงินการธนาคาร
ค่ะ
รองลงมาก็เป็นภาษี รองลงมาก็จะเป็นเอกชนธุรกิจ
ใช่ ค่ะ
อ่าหรือไม่ก็เป็น แอล เอ็ม ที่เป็นแบบ แบบการค้าระหว่างประเทศทั่วๆไปประมาณนี้นะครับ
ก็เนี่ยของเอ่อภาษีจุฬาก็อาจารย์เป้ก็เห็นว่าน่าสนใจก็ตอนสอบก็ไปสมัครสอบโทสาขานี้เหมือนกันนะคะ ก็สอบได้แต่ว่าสุดท้ายลงลงเรียนที่ ธรรมศาสตร์เป็นสาขามหาชนนะก็คือนั่นแหละก็เป็นสาขาที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับคนที่จะไปทางสายงานด้านธุรกิจเนาะอาจารย์เป้ อืม law firm
law firm